ดวงชะตาราศีตุลประจำเดือน ภาพรวมดวงชะตา เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของชาวราศีตุลดวงดาวบ่งชี้ถึงโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตแต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายที่ต้องเผชิญการวางแผนและการตัดสินใจอย่างรอบคอบจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่นำไปสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนดวงดาวส่งผลให้ชาวราศีตุล มีความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบปฏิภาณที่ดีเยี่ยมเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการนำเสนอโครงการใหม่ๆ หรือริเริ่มไอเดียที่เก็บสะสมไว้มานานผู้บังคับบัญชาจะให้การสนับสนุนและเห็นคุณค่าในความสามารถของคุณอย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคเล็กน้อยเกี่ยวกับการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานควรระมัดระวังการใช้คำพูดและการแสดงออกให้มากขึ้น สำหรับผู้ที่ทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ อาจได้รับมอบหมาย ให้รับผิดชอบโครงการสำคัญ ซึ่งจะเป็นโอกาสอันดีในการแสดงศักยภาพและความสามารถการทำงานหนักในช่วงนี้จะส่งผลดีต่อความก้าวหน้าในอนาคตส่วนผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวจะได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าสนใจซึ่งอาจนำไปสู่การร่วมทุนหรือขยายกิจการในอนาคต ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุน หรือการทำงานพิเศษแต่ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายในช่วงกลางเดือน เนื่องจากอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบจะช่วยให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดฝันได้ดีขึ้น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายยอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปลายปีสินค้าที่เกี่ยวข้องกับความงามสุขภาพ และไลฟ์สไตล์จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างฐานลูกค้าใหม่ และรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าเก่า การลงทุนในช่วงนี้ควรเน้นความมั่นคงระยะยาวมากกว่าผลตอบแทนระยะสั้น การกระจายความเสี่ยง และการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด จะช่วยป้องกันการสูญเสียที่อาจเกิดขึ้น หากมีแผนจะกู้ยืมเงิน หรือทำธุรกรรมทางการเงินที่สำคัญ ควรรอจนถึงปลายเดือน จึงจะเหมาะสมที่สุด สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงปลายเดือนดวงดาวบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิต อาจมีโอกาสได้เดินทางไกล หรือได้รับข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาหรือการทำงานการตัดสินใจในช่วงนี้จะส่งผลกระทบต่อชีวิต ในระยะยาวจึงควรพิจารณาอย่างรอบคอบและรับฟังคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะแน่นแฟ้นขึ้นมีโอกาสได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่าหรือครอบครัวที่ไม่ได้เจอกันมานานการเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม จะนำมาซึ่งโอกาสดีๆทั้งในด้านการงานและชีวิตส่วนตัว คำแนะนำพิเศษ หนึ่ง ควรใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจและการพักผ่อน สอง หมั่นทำบุญทำทานและช่วยเหลือผู้อื่น ตามกำลังจะส่งผลดีต่อดวงชะตา สาม สีมงคลประจำเดือน สีฟ้าสีน้ำเงินและสีทอง สี่ วันที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ วันพุธและวันศุกร์ ห้า ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจสำคัญในวันที่ แปด และ ยี่สิบสอง ของเดือน สรุป เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการเติบโตของชาวราศีตุลแม้จะมีอุปสรรคบ้าง แต่ด้วยความรอบคอบ และการวางแผนที่ดี จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและการรักษาสมดุลในชีวิตจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ทั้งในด้านการงานการเงินและความสัมพันธ์กับผู้อื่น การเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีจะช่วยให้สามารถใช้ประโยชน์ จากโอกาสที่เข้ามาได้อย่างเต็มที่การรักษาความสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน จะช่วยให้มีพลังในการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงที่สำคัญอย่าลืมใส่ใจความรู้สึกของตนเองและคนรอบข้างเพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากความสำเร็จทางวัตถุเพียงอย่างเดียวแต่ยังรวมถึงความสมดุลในทุกด้านของชีวิตด้วย เดือนนี้ชาวราศีตุลจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะเรื่องความรักที่จะมีพลังงานบวกเข้ามาเสริมดวงอย่างชัดเจน ดาวศุกร์เจ้าแห่งความรักจากโคจรมาสถิตในตำแหน่งที่เกื้อหนุนให้ชีวิตรักของชาวราศีตุลมีความหวานชื่นและราบรื่นตลอดทั้งเดือน สำหรับชาวตุลที่มีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณจะแน่นแฟ้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคู่ของคุณจะแสดงความรัก และความห่วงใยผ่านการกระทำมากกว่าคำพูดอาจได้รับของขวัญพิเศษ ที่มีความหมายหรือได้ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันในช่วงปลายเดือนถึงแม้จะมีเรื่องขัดใจกันบ้างในช่วงกลางเดือนแต่ด้วยความใจเย็นและการรับฟังกันและกันทุกปัญหาจะคลี่คลายได้ด้วยดีเป็นโอกาสอันดีที่จะได้เรียนรู้นิสัยและเข้าใจกันมากขึ้น หากคุณกำลังวางแผนที่จะแต่งงาน หรือมีบุตรเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมดวงดาวเกื้อหนุนให้การตัดสินใจสำคัญในชีวิตคู่เป็นไปอย่างราบรื่นความสัมพันธ์กับครอบครัวของทั้งสองฝ่ายก็จะแน่นแฟ้นขึ้นมีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมครอบครัวที่สร้างความประทับใจ สำหรับชาวตุลที่โสด เตรียมตัวให้พร้อมกับการพบเจอคนพิเศษ ที่อาจเข้ามาในชีวิตอย่างไม่คาดฝัน โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนคุณจะได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกันอาจผ่านการแนะนำของเพื่อนสนิท หรือในงานสังคมที่คุณไปร่วมดวงดาวชี้แนะว่าความรักครั้งนี้มีโอกาสพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงในอนาคต อย่างไรก็ตามจงใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหาคนใหม่ ที่เข้ามาในชีวิต ไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจหรือเปิดใจเร็วเกินไปให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไปคนที่ใช่จะรอคุณได้และเข้าใจในตัวคุณ สำหรับผู้ที่กำลังคุยกับใครอยู่ความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้นในเดือนนี้มีโอกาสได้พูดคุยถึงอนาคตร่วมกันแต่ควรระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายในช่วงปลายเดือนควรพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาและชัดเจน คำแนะนำพิเศษ เดือนนี้ชาวตุลควรให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพจิตใจหากรู้สึกเครียด หรือกังวลให้หาเวลาพักผ่อน และทำ กิจกรรมที่ชื่นชอบการออกกำลังกายหรือทำสมาธิจะช่วยให้จิตใจสงบ และมีมุมมองที่ดีในเรื่องความรักนอกจากนี้การแต่งกายด้วยโทนสีฟ้าหรือสีขาวจะช่วยเสริมดวงความรักให้โดดเด่นยิ่งขึ้น